สวัสดีค่ะนักเรียนเรามาต่อแบบฝึกหัดเรื่องอัตราเร็วคลื่นนะคะ ในข้อที่ 4 กันเลยนะคะ มาดูข้อที่ 4 ค่ะ โจทย์นะคะบอกว่าจากรูปแสดงถึง การกระจัดของอนุภาคหนึ่งในตัวกลาง เมื่อมีคลื่นเคลื่อนที่ผ่าน มีความเร็ว 20 เมตรต่อวินาที จงหาความยาวคลื่นของคลื่นที่กำลังเคลื่อนที่ ความยาวคลื่นก็คือตัวแลมดา นะคะ โจทย์ให้หาตัวแลมดา ทีนี้เรามาดูว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มีอะไรบ้างนะคะ ตัวที่ 1 มีความเร็วค่ะ มีความเร็วนะคะ ก็คือตัว v ทีนี้มาดูกราฟที่โจทย์กำหนดให้จะเห็นว่าแกน x ตรงนี้มันคือเวลา แสดงว่าสิ่งที่เราจะรู้จากรูปก็คือเวลาที่คลื่นเคลื่อนที่ครบ1ลูก1รอบหรือ1ลูกนะคะ ก็วัดมาเลยค่ะ วัดมาจากตรงนี้เลย เพราะมันเริ่มต้นที่0อยู่แล้ว บนรวมกับล่างเลื่อนกันเข้าได้1วงกลมนั่นแสดงว่าเท่ากับ1รอบหรือ1ลูกใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น t หรือคาบที่มันเคลื่อนที่ครบ1รอบหรือ1ลูกของเราก็มีค่าเท่ากับ 0.2 วินาที นะคะ ได้แล้วนะคะ ตัวแปรที่โจทย์กำหนดให้มีตัว v กับตัว t และต้องการหาแลมดา เพราะฉะนั้นนะคะ สมการที่เราเลือกมาใช้ในการหาค่าแลมดาก็จะเป็น v เท่ากับ แลมดา ส่วน t เป็นสูตรที่2ที่ครูสรุปให้นั่นเองนะคะมาต่อกันเลย v ก็เท่ากับ 20แลมดาต้องการหา ส่วนด้วย t คือ 0.2 ย้ายนี้นะคะ เราหาค่าแลมดา ฝั่งนู้น 20 ยังคงยืนอยู่ที่เดิม แต่ 0.2 มันหารอยู่ก็ย้ายมันมาเป็นคูณ เพราะฉะนั้น 20 คูณ 0.2 ตอบค่ะ เลื่อนจุดศูนย์หาย 2 2 เป็น 4 ตอบ 4 เมตรต่อ4 เมตรเฉยๆนะคะ ความยาวคลื่นมีหน่วยเป็นเมตร โอเคค่ะ มีแค่นี้นะคะสำหรับข้อที่ 4 อย่าลืมทำความเข้าใจศึกษาและเขียนลงไปในชีตของเราด้วยนะคะ มีในข้อสอบนะคะ